สวัสดีครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ กับช่องพระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ อ่าวันนี้นะครับ องค์ละ หนึ่งร้อย บาทเหมือนเดิมนะครับ ใครซื้อ สอง องค์จะส่งฟรีนะครับ องค์เดียวมีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง หก หก หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ตามที่ขึ้นไว้เลยนะครับ อ่า มาเรามาเริ่มองค์ที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ นี่เลยองค์ที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ถักเชือกแล้วก็ลงรักด้วยนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สองนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้พระเหมาเลยนะครับ รอหน่อย ถ้าเกิดได้ใหม่เนี่ยจัดได้ใหม่นะ เดี๋ยวจะแบบรีบอัปเดตเลยนะครับ อันนี้ก็ยังพอมีเหลือนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่ะ องค์นี้นะครับ องค์ที่สองเป็น อ่า บางขุนพรหมพิมพ์อกคุดนะครับ กุเก่านะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามนะครับ ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่ก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิม เป็นเสมาเนื้อทองแดงลมดำนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าก็จะเป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ นี่โหดูมวลสารนะครับ เป็นกรุน้ำแน่เลยนะครับ เม็ดแร่ลอยนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ห้านะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้ง องค์ต่อไปครับ องค์ที่หกก็จะเป็นเหรียญพ่อลุ่งนะครับ อัปปะก้านะครับ ลงยานะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่หกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดก็จะเป็นปิดตานะครับ นี่นะครับ เนื้อสำริดนะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับ ใครรู้ที่จัดไปเลยนะครับ ไปกันต่อกับองค์ที่แปดนะครับ อ่า วัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ ลงรักนะครับ นี่นะครับ มีปิดทองด้วยนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้านะครับ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ วัดชนแดนนะครับ นี่เนื้อออกแก่นาคนะครับ นี่ ออกแก่นาคเลยสีนาคเลยนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่เก้านะครับ เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบนะครับ ก็จะเป็นพระกุนาดูนนะครับ นี่เป็นพิมพ์คู่เลยนะครับ พระกุนาดูนเนื้อดินนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ ไปกันต่อนะครับ กับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะครับ ด้านหลังมีด้านหน้ามีอกเรานะครับ ไม่รู้ออกปีไหนนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ออกปีไหนเลย เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบสองก็จะเป็นเหรียญอัปปาก้าหลวงปู่โต๊ะนะครับเหรียญออกปีหนึ่งแปดนะครับหลังพัดยศนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบสามนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสี่นะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบห้าก็จะเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อโอดนะครับรุ่นแรกนะครับรูปหล่อปั๊มนะครับหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบหกก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อผางรุ่นแรกปีหนึ่งสองนะครับเป็นเหรียญชุบทองนะครับองค์นี้องค์ที่สิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับอ่าเป็นพระกุนะครับนี่นะครับเป็นพระกุเนื้อดินนะครับนี่ขุนไกรนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับองค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระกุเนื้อดิน องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบแปดนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบแปดนะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับปีหนึ่งแปดนะครับนี่ องค์ต่อไปครับสิบเก้า ยี่สิบก็จะเป็นพระผงปากน้ำนะครับรุ่นแรกนะครับเคลือบแลกเกอร์เดิมๆนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบเก้านะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับนี่นะครับเป็นพระผงปากน้ำนะครับสิบเก้า ยี่สิบนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออีนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบสองนะครับก็จะเป็นรูปอ่ารูปเหมือนปั๊มเตารีดหลวงพ่อพรหมครึ่งองค์นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับนี่นะครับหลังวงเดือนหน่อยๆนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบสามนะครับก็จะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับนี่เลยพระกุสายเหนืออีกหนึ่งองค์นะครับองค์ใหญ่ๆเลยนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่ยี่สิบสี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบห้าก็จะเป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำพิมพ์กลางนะครับนี่นะครับหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำพิมพ์กลางนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบหกนะครับนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับนี่ลานธรรมชาตินะครับเป็นเนื้อออกสีเทาสวยงามมากๆนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบหก องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญย่อเหรียญหล่อนะครับนี่ปีหนึ่งแปดออกปีหนึ่งแปดโลหะผสมนะครับนี่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปดคล้ายเนื้อนวะเลยนะเนี่ย <laughs> องค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปด องค์เอ้ยองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ดองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอยู่นี่ยี่สิบแปดจะเป็นเหรียญปืนไขว้หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับนี่นะครับออกปีหนึ่งสามนะครับเป็นเหรียญชุบทองนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปดนะครับสวยงามเลยนะครับนี่ โคตอกว่าแดงนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเก้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ เนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบนะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายใหญ่นะครับนี่นะครับรูปหล่อเนื้อดินนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สามสิบนะครับหลวงพ่อเงินองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับใครซื้อสององค์จัดส่งฟรีนะครับอ้าวลืมไปเลยนี่เอ้ย เดี๋ยวก่อนไปสามสิบเอ็ดเดี๋ยวมีนี่มีชุดนี้นี่ชุดหลวงปู่ดูนะเอาสี่ร้อยบาทลืมไปเลยอ่านี่โดนตีกลับมาของนะครับอ้าวเอาสี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับเป็นเหรียญเปียกทองคำแท้นะครับเหรียญเปียกทองคำแท้เอาสี่ร้อยบาทนะลืมเลยลืมเลยลืมเลยนี่ อ่านี่เหรียญหลวงปู่ดูนะครับก่อนจะไปองค์ที่สามสิบเอ็ดเอาสี่ร้อยบาทนะครับอ่านี่กรรมการเลยนะครับ อ่าต่อไปมาสามเอ็ดลืมเลย อ่าสามเอ็ดก็จะเป็นพระกุลีลาเม็ดขนุนนะครับนี่เนื้อออกสีเทามอยนะครับสวยเลยนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ด องค์ต่อไปครับสามสิบสองนะครับพระผงสุพรรณต่อเลยนะครับนี่นะครับ หน้าแก่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสามนะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์เกตบัวตูมนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบสามนะครับวัดระฆังพิมพ์เกตบัวตูม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสี่ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์เจดีเล็กนะครับ นี่นะครับวัดระฆังพิมพ์เจดีเล็กนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบห้านะครับเอาพิมพ์ใหญ่ต่อแล้วกันนะครับนี่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ต่อแล้วกันนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบห้า นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบหกก็จะเป็นลูกสะกดนะครับเนื้อเมกสิทธิ์นะครับนี่นะครับ นี่นะครับลูกสะกดเนื้อเมกสิทธิ์นะครับลูกใหญ่เท่าเหรียญบาทเลยนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบหกนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบเจ็ดก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับวัดเชิงเลนรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบแปดก็จะเป็นพระกุปิลันนะครับเนื้อสีดำนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบแปด องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบเก้านะครับอ่าเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมรุ่นแรกนะครับสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ นี่นะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบนะครับปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักปิดทองนะครับไม่ทราบที่เลยนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนะครับนี่เลยเอาหลวงปู่ทิมขุนแผนนะครับพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กเลยนะครับมาดูองค์ที่สี่สิบเอ็ดกันก่อนนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับด้านหลังเป็นตะกรุดสองดอกนะครับนี่อันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อสีเขียวพ่นบอลสีทองนะครับนี่ สวยทั้งคู่นะครับสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสามก็จะเป็นพระกุเนื้อดินนะครับนี่นะครับองค์ใหญ่ๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสี่นะครับอ่าพระผงสุพรรณนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสี่นะครับพระผงสุพรรณนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบห้านะครับก็จะเป็นนี่เลยหลวงพ่อเงินนะครับพระเจ้าห้าพระองค์นะครับเขาเรียกว่าพระพระอันนี้เขาเรียกว่าพระเจ้าห้าพระองค์นะครับเป็นของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่อันนี้เป็นเนื้อสีดำสวยเลยนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบหกก็จะเป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำพิมพ์เล็กนะครับนี่นะครับด้านหลังเป็นตัวหนังสือนะฮะห้าแถวนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สี่สิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเจ็ดก็จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟเดิมๆสวยๆเลยนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบแปดก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะครับวัดโก่งธนูนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบแปด องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบเก้านะครับอ่าซุ้มกอนะครับซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อดินนะครับนี่นะครับซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับโอ้โหสวยเลยนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบนะครับขอเป็นเหรียญอัปปาก้าจานฟั่นนะครับรุ่นแรกนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่ห้าสิบนะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ นี่เลยห้าสิบเอ็ดเอากะลาคดนะครับน่าโดนปิดเล่นนะครับยกเลิกไปนะครับเหลืออีกหนึ่งลูกนะครับนี่ใครที่พลาดนะครับกะลาคดนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสองก็จะเป็นพระกุท่ากระดานนะครับเนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับพระกุท่ากระดานเนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสามนะครับก็จะเป็นวัดระฆังนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบสามนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบสี่เอาวัดเกตแล้วกันนะครับเจ็ดชั้นนิยมนะครับนี่นะครับสมเด็จวัดเกตเจ็ดชั้นนิยมนะครับตัดปีกกว้างๆด้วยนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่ห้าสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบห้านะครับอ่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อกาบหมากนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบห้านะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อกาบหมาก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบหกนะครับอ่าเหรียญหล่อนะครับแม่นางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเข่านะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่ออิ่มนะครับนี่เดิมๆนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบเจ็ดก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับนี่นะครับ รุ่นหนึ่งนะฮะเตารีดเล็กนิดเดียวเองนะครับนี่ไม่รู้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะครับนี่เป็นบล็อกหน้าแตกด้วยนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบแปดก็จะเป็นพระกุลีลาเม็ดขนุนนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบแปด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบเก้าก็จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับองค์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่ห้าสิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับหูบายสีนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่หกสิบ ดูไปด้วยจดหมายเลขกันไปด้วยเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ดูไปรีบโทรมาเลยก็ได้นะครับ <laughs> ต่อไปหกสิบเอ็ดนะครับก็เป็นหลวงปู่ทุไอหลวงปู่สุขนะครับเนื้อทองแดงนะครับพิมพ์ตัดชิดนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่หกสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบสองนะครับ พระกุนะครับนี่พระกุนะครับสายเหนือนะครับเนื้อดินอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบสอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบสามนะครับวัดระฆังใช่ปะนี่อันนี้มันเหมือนไม่ใช่วัดระฆังนะเหมือนมันเป็นคราบนะครับนี่นะครับเป็นคราบกุบางขุนพรหมนะ เนี่ยนะครับน่าจะเป็นบางขุนพรหมกรุเก่านะครับนี่นะมีฟองเต้าหู้หน่อยๆนะครับ อ่าองค์นี้องค์ที่หกสิบสามนะครับนี่น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะครับกรุเก่านะครับอ่าองค์นี้นะครับองค์ที่หกสิบสามหรือเขาเรียกกันว่าสมเด็จสองคองประมาณนั้นนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่หกสิบสี่นะครับอ่าเอาพิมพ์ใหญ่นะครับนี่อันนี้วัดระฆังแน่นอนนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบสี่ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบห้านะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบห้านะครับนางพญาพิมพ์เข่าโค้ง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบหกนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะครับ นี่นะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบเจ็ดอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อชินราชนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบแปดนะครับอ่าปิดตาหลวงพ่อเนียมนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับปิดตาหลวงพ่อเนียมนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบแปดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบเก้าก็จะเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับหน้าเสาห้านะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่หกสิบเก้านะครับ นี่นะครับไม่มีโค้ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบนะครับพระคงลำพูนเนื้อสีดำนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับใครซื้อสององค์จะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมเลยนะครับอ่าต่อไป เจ็ดสิบเอ็ดก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับสองสี่แปดสองนะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบสองก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญชุบทองนะครับนี่นะครับปีหนึ่งแปดนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสองนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบสามมาพระกุเนื้อดินอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับองค์ใหญ่ๆนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดสิบสี่นะครับอ่าซุ้มกอนะครับนี่ซุ้มกอเนื้อสำริดอมเขียวนะครับ นี่โอ้เนื้อซุ้มกอเนื้อสำริดอมเขียวไม่รู้กุไหนนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบห้าเหรียญเจริญพรบนนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่เจ็ดสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบหกนะครับอ่าเหรียญ หลวงพ่อแดงนะครับนี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับเหรียญโล่นะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นซุ้มกอทรงเครื่องนะครับนี่นะครับซุ้มกอทรงเครื่องพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบแปดนะครับอันนี้ก็จะเป็นบางขุนพรหมกุเก่านะครับพิมพ์ฐานคู่นะครับนี่นะครับ บางขุนพรหมกุเก่าพิมพ์ฐานคู่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบแปด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดสิบเก้านะครับ ก็จะเป็นวัดระฆังเกตบัวตูมนะครับ นี่นะครับ วัดระฆัง วัดระฆังพิมพ์เกตบัวตูมนะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบนะครับ เอาวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ต่อเลยนะครับ นี่ใครชอบสมเด็จเนื้อไหนนะครับ รีบโทรมาได้เลยนะครับ ใครช้าอดหมดสิทธิ์แน่นอนนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบเอ็ด อันนี้ก็จะเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงนะครับ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ นี่นะครับ เก่ามากนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบสอง ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบสองนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบสาม ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ นี่นะครับ ออกปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบสาม องค์ต่อไปครับ องค์ที่แปดสิบสี่นะครับ นี่นะครับ ปกมะขามนะครับ ปกมะขามนะครับ หลวงปู่สุขนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่เลี่ยมโบราณนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบห้า ซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับ นี่นะครับ โอ้โห แห้งดีจังเลยนะครับ แห้ง องค์นี้นะครับ องค์ที่แปดสิบห้านะครับ นี่จะมีเนื้อแห้ง เนื้อ เนื้อมันนะ มีหลายเนื้อนะครับ ต่อไปครับ แปดสิบหกนะครับ อ่า ปิดตาพ่อแก้วอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ พิมพ์หลังแบบนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ ลีลาเม็ดขนุนนะครับ ดูซะก่อน นี่มาเป็นแพ็คคู่เลย องค์นี้องค์ที่แปดสิบเจ็ดนะครับ นี่สุดๆนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบแปดนะครับ อ่า เหรียญเก่าปีลึกนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเขียนว่าวัดน้อยนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบแปด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบเก้า ก็จะเป็นหลวงพ่อคูณนั่งพานนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบเก้า ออกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้าสิบนะครับ อ่า เหรียญหลวงปู่สุขนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใครซื้อสององค์จัดส่งฟรีนะครับ องค์เดียวมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ ไปกันต่อนะครับ เก้าสิบเอ็ดนะครับ อ่า นางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับ นางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้าสิบสองนะครับ อ่า วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบสองนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้าสิบสามนะครับ เอาฐานแซมต่อแล้วกันนะครับนี่นะครับวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบสามนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้าสิบสี่นะครับอ่าพระกุปิลันนะครับอันนี้เป็นเนื้อสีขาวนะครับต้นต้นคลิปจะมีเนื้อสีดำนะครับอาจะเอาจับคู่กันได้เลยนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบห้าก็จะเป็นเหรียญหยดน้ำนะครับหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบหกนะครับเหรียญพ่อกันนะครับนี่นะครับเหรียญกลมนะครับหลวงพ่อกันนะครับองค์นี้นะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบเจ็ดอ่าซุ้มกอนะครับพิมพ์ขนมเปี๊ยะอีกหนึ่งองค์นะครับแต่อันนี้องค์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบแปดนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบแปด นี่ องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบเก้านะครับเอานางพญานะครับพิมพ์เทวดานะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบเก้านะครับนางพญานางพญาพิมพ์เทวดานะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยนะครับ อ่าเอามีเพียงแค่นี้แหละครับอ่า ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดอย่าลืมนะครับนี่สี่ร้อยบาทนะครับชุดนี้นะครับ อ่าเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับเหรียญกรรมการพร้อมกล่องนะครับเป็นเหรียญเปียกทองคำแท้เอาสี่ร้อยบาทตีกลับมานะครับปิดไปแล้วไม่รับของนะครับอ่าศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อี พี นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ